คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีต้องมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาพบกันเหมือนเดิมนะครับกับช่อง จำนองพาม่วนนะครับ วันนี้ก็ มาพบกันเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ นะ วันนี้ก็จะมีแนวทางนะครับรัฐบาลไทยนะครับของคนโคราชนะครับเนาะ รัฐบาลไทยของคนโคราชนะครับ วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับเนาะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ นะใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อสูตรนะครับเนาะมีเข้ามีหลุดนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับวันนี้ก็เป็นแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับเนาะ นะ ก็ให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ มา คนโคราชนะครับคนโคราช วันนี้ก็ให้วิ่งเก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ เก้าศูนย์หนึ่งนะครับ เอฟ ซี นะครับ นะก็ จะมีตัวไหนกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีตัวไหนกันบ้างนะครับเนาะ แล้วก็ เก้าศูนย์หนึ่งนะครับ ก็มีเก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าห้า เก้าหกนะครับ เอฟ ซี ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งหก หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งแปด เอฟ ซี นะครับ นะครับก็ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับของคนโคราชนะครับเนาะสิบหกตุลาหกเจ็ดนะครับให้วิ่งเก้าศูนย์หนึ่ง จับคู่ก็มีเก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า แล้วก็หนึ่งหก หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งแปดนะครับเนาะ นะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับแล้วสูตรนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับก็มีเข้ามีหลุดนะครับก็ให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะนะใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ นะวันนี้ คนโคราชก็ให้มานะครับเป็นแนวทางรัฐบาลไทย คนโคราชนะครับเนาะสิบหกตุลาหกเจ็ดนะให้วิ่ง สู่เก้าศูนย์หนึ่ง จับคู่ให้เก้าสาม ศูนย์สาม หนึ่งสาม เก้าสี่ ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ เก้าห้า ศูนย์ห้า หนึ่งห้า เก้าหก หนึ่งหก หนึ่งแปดนะครับบนล่างเด้อนะครับบนล่างนะครับเนาะ บนล่างนะครับ นะก็ กลับด้วย นะครับ บนล่างนะครับกลับด้วยเด้อ เอฟ ซี นะครับ นะกลับด้วยนะครับ ไม่กลับเดี๋ยวตับแตก <laughs> เอฟ ซี นะครับนะเอาก็ คนโคราชก็วงกลมให้หนึ่งแปด หนึ่งห้านะครับ เอฟ ซี ศูนย์ห้า หนึ่งหก เก้าหกแล้วก็ ศูนย์สามนะครับ เอฟ ซี นะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ นะนี่ก็คือ ตัวที่เซียนนะครับเนาะ คนโคราชชอบนะครับเนาะเป็นคนที่คนโคราชชอบนะครับตัวที่วงกลมนะครับเนาะ แต่ว่า ออกได้ทุกตัวนะครับเนาะตัวที่ไม่ได้วงกลมก็สามารถออกได้นะครับ นะครับตัวไม่ได้วงกลมก็สามารถออกได้คือกันนะครับ เอฟ ซี นะครับก็ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเนาะเป็นแค่แนวทางนะครับเป็นแค่แนวทาง ถ้าเซียนท่านใดนะครับก็มีแนวทางดีๆนะครับ มีแนวทางดีๆเด่นๆนะครับนะที่จะเอามาปล่อย ให้กับทางช่องจำนองพาม่วนนะครับนะก็ติดต่อมาได้เลยนะครับเนาะศูนย์ หก สอง ห้า สาม เก้า เจ็ด หก หก เก้านะครับเนาะ ศูนย์ หก สอง ห้า สาม เก้า เจ็ด หก หก เก้านะครับเนาะเบอร์ดีเบอร์เดิมนะครับทางช่องจำนองพาม่วนนะครับ นะก็ให้ ใช้วิจารณญาณนะครับเนาะก็มี นะครับ ให้วิ่งนะครับเนาะคนโคราชให้วิ่งเก้าศูนย์หนึ่งนะครับจับคู่ให้เก้าสาม ศูนย์สาม หนึ่งสาม เก้าสี่ ศูนย์สี่แล้วก็หนึ่งสี่ เก้าห้า ศูนย์ห้า หนึ่งห้าแล้วก็เก้าหก หนึ่งหกแล้วก็หนึ่งแปดนะครับ นะก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ สาม สิบสองคู่นะครับเนาะมีสิบสองคู่ มีสิบสองคู่นะครับ มีสิบสองคู่นะครับก็ เอาไปจัดซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับเนาะ นะวันจันทร์ที่สิบสี่วันอังคารสิบห้า วันพุธนะครับวันพุธที่สิบหกนะครับเนาะ นะครับสิบหกตุลาคมตรงกับวันพุธนะครับ นะก็ตรงกับวันพุธ ก็ให้ พิจารณาให้ดีนะครับ เอฟ ซี นะครับคงพิจารณาให้ดีว่ามันจะ ที่เราชอบนะครับเนาะเราชอบแถวไหนนะครับมันหลายก็ถือว่าเราชอบเก้าก็เราเอาเลขแถวเก้าเด้อนะครับเราชอบสามชอบศูนย์ก็เอาแถวศูนย์ชอบหนึ่งก็แถวหนึ่งนะครับ เอฟ ซี นะครับเนาะก็ให้ โชคโชคมันหมานยังเฮงปังๆกันนะครับเนาะในวันพุธที่สิบหก นะครับตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับกับคนโคราชนะครับอ่ะวันนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกดีทุกคนนะครับเนาะชอบก็กดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับเนาะฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ไว้ด้วยเพื่อไม่ได้พลาดคลิปดีๆคลิปเป็นเด่นนะครับเนาะอ่ะสวัสดีวันนี้ก็ เดี๋ยวเรามาเช่าอ่ามาชมคลิป ต่อไปนะครับสำหรับของเซียนท่านต่อไปเนาะ นะเราก็จะรีบลงให้มันหมดนะครับเนาะเพราะว่า นะครับเหลืออยู่หลายท่านอยู่เหลืออีก สามสี่ ท่านอยู่นะครับเนาะอ่าที่ยังไม่ได้ลงแนวทางรัฐบาลไทยนะครับอ่ะวันนี้ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนสวัสดีครับผม